การเข้ามาปฏิบัติธรรมในที่นี้ มีหลวงพ่อเป็นองค์สอนนี้ ก็พยายามเน้นหนักทางเรื่องของการภาวนาจิต เพราะการภาวนาจิตนี้ นำเราให้พ้นข้ามพ้นสงสารได้ และก็เป็นจุดศูนย์รวมของบุญกุศลทั้งหลายด้วย เพราะว่าจิตที่มีสมาธิ อาศัยการฝึก สติคือความระลึกได้นั้น เป็นการรวบรวมพลังจิตพลังใจของเราให้อยู่เป็นที่เป็นทาง ไม่กระสานซ่านเซนออกไปเลี่ยราดไม่ เป็นระเบียบ จิตคนทั่วไปเป็นจิตที่ไม่เป็นระเบียบ เมื่อจิตมันไม่เป็นระเบียบแล้วความคิดก็ไม่เป็นระเบียบอารมณ์ก็ไม่เป็นระเบียบขึ้นขึ้นลงลงความรู้สึกก็ไม่เป็นระเบียบ โกรธง่ายเครียดง่ายกิเลสเกิดง่ายแล้วก็ดับยากเพราะส่วนใหญ่แล้วอารมณ์ของคนเรามัก จะเข้ามาทำร้ายจิตใจเป็นส่วนใหญ่ไม่ค่อยจะเข้ามาทำประโยชน์ให้แก่จิตเลย จิตนี้เหมือนถูกปล้นนะ จิตของคนธรรมดาที่ไม่ได้ภาวนาปฏิบัติเหมือนถูกปล้นสังเกตดูสิลูกวันวันหนึ่งเราโดนปล้นกี่ครั้งอารมณ์มันปล้นจิตไป อารมณ์โลภอารมณ์โกรธอารมณ์หลงมันปล้นอยู่เรื่อยเลยปล้นให้ทุกข์ปล้นให้เศร้าปล้นให้โศกลำบากไปหมดบางทีเราได้ยินเรื่องอะไรที่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่เราไม่ชอบใจเราก็รู้สึกไม่ชอบใจตามเรื่องนั้น นั่นแหละคือมันเป็นสังโยชน์ มันเป็นอนุสัยไปแล้วหมักดองในจิตถึงแม้ไม่มีเจตนาก็ตาม ความไม่มีเจตนาในความคิดครั้งแรก เราไม่มีสติดับมัน นั่นแหละจะเป็นสังโยชน์ร้อยรัดจิตเราให้เราต้องเวียนว่ายตายเกิดสังโยชน์เกิดอย่างนี้นะ เมื่อมันยาวแล้วเราไม่มีสติแล้วมีเจตนาคิดตามไปด้วยนั่นแหละจะเป็นกามกิเลสเป็นตัวกิเลส แบบฝังลึกเลย นี่จะเป็นอวิชชานี่จะเป็นตัณหาเป็นอุปทาน เป็นกิเลสต่างๆนานาขึ้นมาได้ก็เพราะอาศัยคือจิตไม่มีสติปล่อยให้มันคิดแล้วตามความคิดไหลไปตามความคิดรู้สึกไปตามความคิดนั้นจงรู้ไว้เลยว่านั่นไม่ใช่นักปฏิบัติแล้วนะ ดึงจิตกลับมาเสียอย่าปล่อยไปอย่างนั้นอย่าไหลไปตามอารมณ์อย่าให้มันปล้นจิตไปอย่างนั้นน่าเกลียดนะ ปล่อยให้เขาปล้นไปฝึกมาซะอย่างดีเตรียมรบตั้งท่ามาอย่างดีพออารมณ์เหล่านี้เข้ามาแล้วกระแทกจิตทีเดียวหลุดออกไปจากขั้วแห่งฐานแห่งความมั่นคงไปเสียได้นี่ ดังนั้นอารมณ์อันแรกคือใครพูดมาหรือมีอาการอะไรมาเข้าสู่จิตสู่ใจเราก็ตามแล้วเราเกิดความรู้สึกโดยที่ไม่มีเจตนาต้องรีบดับความรู้สึกนั้น ดับความรู้สึกนั้นให้ความรู้สึกนั้นแปลเป็นความว่าความไม่ดีใจก็ตามความดีใจก็ตามล้วนแล้วนำทุกข์มาให้ทั้งนั้น เราจะไม่ยินดีเราจะไม่ยินร้าย ในขณะที่เราฟังในขณะที่เราพูดในขณะที่เราคิด หรือในขณะที่เรากำลังกระทำอะไร เราทำไปด้วยความมีสติ เช่นเราจะทานน้ำเราก็มีสติว่าเราทานน้ำเราจะเดินเราก็มีสติว่าเราเดิน แต่ไม่ใช่ว่ามีสติต่อเนื่องไปอย่างนั้นคือให้ระลึกนึกเฉยๆไม่ต้องท่อง โดยการกำหนดพุทโธพุทโธอย่างเดียวก็ได้เพื่อเป็นการดับความคิดอย่างอื่นแล้วตัวระลึกได้แห่งการกระทำในปัจจุบันจะเกิดขึ้นเองโดยที่ไม่ต้องคอยตามระลึกอย่างที่เขาสอนกัน ว่าต้องระลึกอย่างนั้นระลึกอย่างนี้เราระลึกแค่พุทโธตัวเดียวเท่านั้นแหละเมื่อจิตมันอยู่กับที่แล้วเนี่ย มันจะไหลไปในปัจจุบันเท่านั้นจะไม่ไหลไปในอดีตจะไม่ไหลไปในอนาคต มันจะอยู่แต่ปัจจุบันเท่านั้นฉะนั้นเมื่อร่างกายของเราเคลื่อนไหวอย่างไร ร่างกายของเรากำลังทำสิ่งใดๆก็ตามจิตย่อมทราบชัดเจนเพราะสติมีอยู่ในปัจจุบันนั้น และก็จะเห็นการเกิดของอิริยาบถทางกายและเห็นการดับของอิริยาบถทางกาย รวมไปถึงคือความคิดและคำพูดด้วยก็จะเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับอยู่อย่างนั้น เมื่อเห็นการเกิดดับอย่างนี้แล้วจิตของเรามีความระมัดระวังไม่ให้ความยินดีในอารมณ์ที่ชอบใจความยินร้ายในอารมณ์ที่ไม่ชอบใจเพื่อจะ ไม่เข้ามาครอบงำจิตใจเราได้เราดับได้ทันเรามีสติกำหนดได้ทันอย่างนี้ยังไม่เรียกว่าตัดกิเลส แต่เพียงกดกิเลสเอาไว้ด้วยอินทรีย์สังวรคือสำรวมระวัง ในตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรสกายถูกต้องสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งเป็นต้น สิ่งเหล่านี้เรามีสติเพื่อไม่เผลอไปตาม อาการเหล่านั้นไม่ให้อารมณ์นั้นเข้ามาสิงใจและปล้นเอาจิตใจของเราไปโดย เราก็ไม่ได้ตั้งรับเลยในขณะที่อารมณ์เหล่านั้นส่วนใหญ่เราจะตั้งรับในขณะที่นั่งภาวนาเท่านั้น เมื่อลุกจากที่ภาวนาไปแล้วหรือออกจากทางจงกรมไปแล้วส่วนใหญ่จะปล่อย ให้อารมณ์ไหลเข้ามาอย่างสะดวกสบายเหมือนไม่มีคำนบกั้นไม่มีเขื่อนกั้น นี่เพราะฉะนั้นสติมีหน้าที่อันนี้นะให้รู้ไว้เราภาวนานี่คือเพื่อต้องการให้ สติตัวนี้ ไปกั้นอารมณ์ต่างๆแล้วกรองอารมณ์ต่างๆเพื่อเป็นประโยชน์แก่จิตมากกว่าเป็นโทษแก่จิต นี่เพราะจิตนี้อาศัยอารมณ์นั้นเป็นอาหารด้วยอาศัยอารมณ์นั้นเป็นเพื่อนด้วยเนี่ยเพราะนั้นจิตปราศจากอารมณ์พวกนี้ไม่ได้มันต้องอาศัยอารมณ์พวกนี้อยู่ไปวันๆคนไม่มีอารมณ์มันก็หมดไม่มีเรื่องไม่มีอะไรเลย มันต้องมีอารมณ์คืออารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งแต่ขอให้มันเป็นอารมณ์ที่ดี อารมณ์พุทโธเราก็มีความสุขสบายกับมีสติอยู่ในปัจจุบันก็เป็นอารมณ์อันหนึ่งแต่นี้มันเป็นอารมณ์ส่งเสริมทางด้านมรรค คือด้านทางประพฤติปฏิบัติให้พ้นไปจากทุกข์ ถ้าเราไม่มีอารมณ์พุทโธอยู่ในใจเลยเนี่ยอารมณ์ที่ ไม่ดีมันก็จะไหลเข้ามาโดยง่ายนั่นแหละคืออาการของการไม่มีสตินั่นเอง นี่ให้พึงเข้าใจเวลาเรานั่งภาวนาก็เหมือนกันมีความเจ็บมีความปวดก็ดูมัน มันจะเป็นอย่างไรไหมความเจ็บความปวดเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไปไหมนี่เราเคยเจ็บถึงที่สุดมันก็เห็นไม่ตายขาแข้งก็ไม่เห็นหักไม่เห็นเป็นอะไรแต่บางครั้งบางคราวทำไมถึงว่านั่งบางทีมันก็ไม่ผ่านเพราะมันทนไม่ไหวอะไรเป็นการทนไม่ไหว อะไรมันทนไม่ไหวให้ดูว่ามันไม่ใช่ขาของเราแต่มันเป็นที่ใจของเรา เนี่ยเวลาเรานั่งทำอะไรเพลินๆอยู่น่ะเรายังไม่รู้สึกว่าเจ็บว่าปวดมีการเจ็บปวดบ้างเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้ใส่ใจว่ามันจะทำใจให้เราเนี่ย ดิ้นรนทนทุกข์อยู่กับอาการนั้นเสียไม่ได้ต้องดิ้นออกจากอาการนั้นไปมันก็ไม่เป็นอย่างนั้นเพราะความเพลินนั่นเองเนี่ย ดังนั้นการภาวนาพุทโธก็เหมือนกันภาวนาพุทโธต้องภาวนาให้มันเพลิน ไปในองค์พุทโธและให้มีสติไม่ใช่เพลินไปอย่างเดียวเดี๋ยวความเพลินมันจะกลายเป็นความไม่มีสติไปเสียเพลินด้วยมีสติด้วย โดยเฉพาะคือสติสำคัญที่สุดแต่ย้ำพุทโธพุทโธพุทโธแล้วปล่อยอย่าไปยุ่งกับมัน อาการมันจะเกิดอย่างไรในทางกายมันย่อมเกิดแน่นอนอยู่แล้วตามปกติของกายต้องเกิด จะเกิดมากเกิดน้อยก็ตามขึ้นอยู่กับจิตนั้นมันมีความสงบคือจัดเป็นระเบียบดีแล้วเมื่อเป็นระเบียบสงบดีแล้ว มันจะไม่ค่อยรู้สึกเวทนาเท่าไหร่มันมีแต่ว่ารู้สึกเนี่ยมันน้อยมากเบามากแบบอยู่ได้อย่างสบายเลย พอจิตมันเริ่มเพลินเท่านั้นแหละ สังเกตดูดิพอจิตมันเริ่มเพลินเท่านั้นน่ะสติมันเริ่มเหลือครึ่งเดียวพอสติเริ่มเหลือครึ่งเดียวตอนท้ายจะปวดแทบทนไม่ไหวปวดอยู่นั่นแล้วเจ้าของก็ไม่ทราบเหตุว่าทำไมมันปวดมากกว่าเก่าก็คิดว่านั่งนานกว่าเก่าก็ไม่ใช่มันก็2 ชั่วโมงเท่าเก่าบางทีเหลือแค่5 นาทีสุดท้ายเราจะเป็นจะตายให้ได้จิตของเรามันแยกออกไปที่เวลา มันแยกออกไปที่เวทนาขา มันแยกมันแล้วมันไม่รวมอยู่กับคำว่าพุทโธคือสติอยู่ที่เดียว ดังนั้นเราต้องดึงจิตของเรากลับมาที่พุทโธอย่าไปยุ่งเวลาดึงจิตของเรากลับมาที่พุทโธอย่าไปสนใจเวทนา ให้อยู่แต่พุทโธอยู่แต่พุทโธพยายามถ้าเรายังไม่มีปัญญาสามารถคลี่คลายหรือแยกแยะอาการของเวทนากับกายออกจากกันให้ทราบว่าจิตนี้ก็แยกออกเช่นกันเป็นของคนละอันกันแต่เกี่ยวเนื่องกันเพราะอาศัยความผูกพันมันเกิดมาพร้อมกัน รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันเกิดมาพร้อมกันมันประชุมมาพร้อมกันที่มันประชุมมาได้ก็เพราะอาศัยจิตนั่นแหละมาเกิดถ้าจิตไม่มาเกิดขันธ์ทั้งห้าก็เกิดไม่ได้มันรวมกันอยู่มันอาศัยกันอยู่อย่างที่หลวงพ่อบอกว่าน้ำตาลที่คนลงไปในน้ำธรรมดา เราย่อมไม่ทราบถ้าเราไม่ชิมว่าในน้ำนั้นมีรสหวานเป็นน้ำตาลอยู่ เนี่ยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันก็ประชุมรวมอยู่ในจิต เหมือนกันเราเข้าใจว่ามันเป็นเราหมดเลยรูปก็คิดว่าเป็นเรา เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็เข้าใจว่ามันเป็นเราเป็นเราไปหมดเลยทั้งทั้งที่มันไม่ใช่เรา เนี่ยทั้งทั้งมันไม่ใช่เราเราไม่เห็น ทำไมพระพุทธเจ้าต้องสอนเรื่องตาทั้งๆเราก็รู้ตาเราก็มีทำไมต้องมาสอน ว่าตาเห็นรูปนะเราก็รู้ก็เห็นรูปทำไมต้องมาสอนสอนเหมือนสอนเด็กๆเราโตๆกันแล้วทำไมพระพุทธเจ้าถึงสอนเรื่องพวกนี้ เรื่องตากระทบรูปนะหูกระทบเสียงจมูกกระทบกลิ่นลิ้นกระทบรสกายกระทบสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งใจกระทบอารมณ์ พระพุทธเจ้าสอนเหมือนกับสอนของง่ายๆว่างั้นเถอะแต่มันไม่ใช่ง่าย มันเหมือนน้ำตาลกับน้ำนั่นแหละ มันเป็นของที่เหมือนดูง่ายเอาน้ำตาลผสมน้ำก็จบแล้ว เนี่ยแต่วิธีแยกออกจากกันดิมันเรื่องยาก เนี่ยปัจจุบันเขาก็แยกได้แยกน้ำตาลแยกอะไรออกจากน้ำก็ได้แต่เครื่องมือเขาเป็นล้านๆน่ะเข้าใจไหมแต่ตอนเราผสมมันง่ายไหมล่ะ ง่ายนิดเดียวเทน้ำตาลใส่ใส่น้ำเข้าไปคนๆแล้วมันก็เป็นละเป็นน้ำผสมน้ำตาล แต่เวลาแยกมันต้องใช้เครื่องมือทันสมัยหลายอย่างนี่ก็เหมือนกันเวลาแยกจึงเป็นเรื่องยุ่งยากมากกว่าเราจะเข้าใจว่ารูป ตากระทบรูปมันเป็นของคนละอันเกิดวิญญาณขึ้น เมื่อวิญญาณเกิดขึ้นก็เกิดผัสสะผัสสะก็เกิดเวทนาเวทนาก็เกิดตัณหานี่พระองค์ทรงตรัสอย่างเนี้ย เข้าใจไหม เพราะนั้นการที่เราจะรู้อาการเหล่านี้ได้จะสำรวมระวังสิ่งเหล่านี้ได้ต้องอาศัยคือจิตของเราต้องมีสติก่อน ด้วยการกำหนดพุทโธและต้องมีปัญญาแทรกเข้าไปเสมอเลยเพราะอะไรบางครั้งสติมันตั้งไม่ได้จิตมันคิดฟุ้งซ่านบ้างมันเกิดเมื่อยเกิดเจ็บบ้าง มันก็จะเกิดปัญหาทางด้านจิตใจ ควบคุมไม่อยู่ เป็นความ ยุ่งเหยิงมากจนสุดท้ายก็รู้สึกว่าการปฏิบัติเป็นของยากการทำสมาธิเป็นของยากไม่ใช่เป็นของง่าย พวกเรานี่คงจะเป็นคนที่ ยังไม่เหมาะสมในชาตินี้ที่จะปฏิบัติมั้ง คงจะเหมาะสมในชาติต่อๆไปเราคงอาศัยศีลอาศัยทานไปวันๆก็แล้วกันอย่างน้อยเราก็คงไม่ตกนรกถ้าคิดอย่างนั้นตกนรกแน่นอน เพราะทานและศีลนั้นยังไม่ได้ช่วยให้เราพ้นจากนรกดอก นี่ ปัญญาเท่านั้นแหละทำให้เราพ้นจากนรกการให้ทานก็ต้องมีปัญญา การรักษาศีลก็ต้องมีปัญญาถ้าคนมีปัญญาจะไม่คิดเช่นนี้ จะไม่คิดอย่างนี้ จะคิดกลับทันทีเลยว่าได้เท่าไหนเอาเท่านั้นอย่างน้อยไม่ใช่คนงอมืองอเท้า เราเป็นคนมีมือมีเท้าเหมือนคนอื่นเขาทำไมเราจะมางอมืองอเท้า เราก็เป็นคนเฉกเช่นเดียวกับคนเหมือนกันเราก็หนึ่งในตองอูเหมือนกันทำไมจึงดูหมิ่นเหยียดหยามตัวเองอย่างนั้นว่าตนนั้นเป็นผู้ที่ไม่เสมอเขา ตนนั้นเป็นผู้ที่เทียบเทียนเขาไม่ได้เขาดีกว่าเราเขาเก่งกว่าเราอย่างนั้นมันเป็นทิฏฐิซึ่งไม่ถูกต้องพระพุทธเจ้าสอนให้ละออกไปเสียคนทุกคนมีสิทธิเหมือนกันหมด มีศักยภาพเหมือนกันหมดแต่การใช้ศักยภาพและสิทธินั้นอาจจะไม่เหมือนกัน คนบางคนใช้สิทธิและศักยภาพน้อยเพราะของเก่าเขาทำมาดีไม่นานเขาก็ได้ของดีคนบางคนต้องใช้สิทธิและศักยภาพมากกว่าคนปกติที่เขามีอยู่ทั่วไปเพราะของเก่าเราทำมายังไม่ค่อยดี ฉะนั้นเรามีเหมือนกันได้แก่คือขันธ์ทั้งห้ามีจิตเหมือนกันมีความใฝ่ใจในการประพฤติปฏิบัติมีความปรารถนาพ้นไปจากทุกข์เหมือนกัน ความเหมือนกันตรงนี้แหละ เป็นเหตุให้เรา ควรจะ ไม่ไปคิดในเรื่องของการน้อยเนื้อต่ำใจ ควรจะกระทำ เนี่ยแม้แต่หลวงพ่อสมัยก่อนป่วยไข้ไม่สบายก็ไม่เคยละทิ้งในการภาคเพียรภาวนาผมไม่เคยคิดน้อยเนื้อต่ำใจว่าพระองค์อื่นท่านแข็งแรงท่านออกป่าท่านเดินจงกรมได้เป็นวันๆเพราะแข้งขาท่านแข็งแรงเราเป็นคนป่วยไข้ไม่สบายโดนแดดก็ไม่ได้แข้งขาไม่แข็งแรงหรือ การหลับนอนเราก็ไม่ได้หลับนอนกับเขาเพราะนอนไม่หลับก็ภาวนาทั้งคืนภาวนาไปบางทีก็เวียนหัวมึนหัวจะอ้วกจะอาเจียนมากก็ได้รับความลำบากมากเรียกว่าในเวลายามป่วยมากๆนั้นทรมานมากในการจะออกภาวนาออกปฏิบัติ ของตนของตนแต่ไม่เคยท้อถอยและคิดน้อยใจในชีวิตเลย คิดอย่างเดียวเท่านั้นว่า ความเป็นเศรษฐีธรรม นั้น บางคนก็ต้องทุ่มเททั้งชีวิต เพื่อได้มาถึงความเป็นเศรษฐีแห่งธรรม แต่บางคนก็ไม่ต้องทุ่มถึงสุดตัวเพราะทุนรอนของเขาเก่ามาดีลงทุนเพียงนิดเดียวเขาก็ได้ออกดอกออกผลมาก็เป็นเศรษฐีธรรมร่ำรวยไป แต่ละท่านแต่ละท่านนั้นย่อมบำเพ็ญวาสนาบารมีต่างกันมา ไม่อย่างนั้นจะมีพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกได้อย่างไรเพราะการบำเพ็ญบารมีต่างกัน นี่แต่บารมีนั้นบำเพ็ญเหมือนกันคือบารมีทั้ง30ประการก็เรียกว่าบารมี30ทัศนั่นเอง แต่ว่านานกว่ากันเท่าไหร่มากกว่ากันเท่าไหร่ในชาติชาติหนึ่งนั่นเอง อันนี้เราก็เข้าใจแล้ว ดังนั้นเราว่าบารมีของเราจะอ่อนจะแก่ก็ตามไม่ใส่ใจแล้วใส่ใจอย่างเดียวก็คือจะไม่งอมืองอเท้า รอความตาย รอความทุกข์มาทับถมหัวใจของเราและเราไม่ขอให้ใครมาแก้ให้ เราจะแก้ของเราให้ได้จนกว่าเราหมดปัญญาหมดหนทางมืดตีบตันไปหมดเหมือนกับคนเป็นเส้นโลหิตในสมองจะแตกตายอยู่แล้วนั่นแหละจึงจะขนขวายดิ้นรน หาพ่อแม่ครูอาจารย์เข้ามาช่วยแกะช่วยรื้อช่วยถอนภาวะแห่งความตื้บตีบตันนั้นให้ออกไปจากดวงจิตดวงใจของเราแต่ตราบใดยังมีเรี่ยวแรงอยู่ยังมีสติปัญญาอยู่ เราจะพยายามแก้ไขจนสุดความสามารถของตัวเราเองนี้เราทำอย่างนี้มาตลอด ไม่เคยคิดท้อถอยต่ออุปสรรคและปัญหาและเรื่องราวต่างๆเลยไม่เคยท้อเลย ตั้งแต่ชีวิตบวชมาประสบปัญหาต่างๆไม่เคยท้อถอย หลวงพ่อเห็นปัญหาต่างๆเป็นเรื่องจิ๊บจ้อยทั้งนั้นเลยไร้สาระทั้งหมดเลยเรื่องของกิเลสในจิตในใจนี่คือเรื่องใหญ่โตมากๆเรื่อง มันใหญ่กว่าชีวิตเราอีกดังนั้นเราต้องเห็นมันว่าปัญหาในจิตของเราได้แก่กิเลสหรือกองสาสวะทั้งหลายมันคอยทำทุกข์มาให้กับเราเสมอไปนี้แหละคือเรื่องสำคัญ งานของเราที่เกิดมาคืองานฆ่ากิเลสในจิตในใจของเราไม่ใช่งานอื่นเลยงานนี้คืองานหลักงานนี้คืองานสำคัญงั้นขอให้ท่านทั้งหลาย จงตั้งอกตั้งใจในการประพฤติปฏิบัติตนเพื่อให้รอดพ้นไปจากบ่วงคือมัจจุราชได้แก่ความตาย ซึ่งพัดพรากความสุขของเราไป พัดพรากญาติพี่น้องของเราไปทั้งหมดทั้งสิ้นเราจะเป็นผู้ไม่พรากจากอะไรทั้งสิ้นคือเป็นผู้ละทุกอย่างทั้งหมดเมื่อไม่มีทุกอย่างแล้วคำว่าพรากก็จะไม่มีอีกนั่นคือว่าจิตพ้นไปจากทุกข์และเข้าสู่แดนพระนิพพานได้อย่างสมบูรณ์แบบโดยทั่วกันเทอญ